วันนี้จะพาไปเที่ยวกันที่ ตลาดเก่าหัวตะเข้นะคะ จุดมุ่งหมายของเราวันนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือว่าหัวตะเข้โฮมสเตย์นะคะ ซึ่งก็จะมีอาหารนะคะ แล้วก็มีแมวด้วยที่สำคัญเลย จะไปดูแมวว่ายน้ำกันนะคะ
เดี๋ยวไปคนละลำ เดี๋ยวเราพายไปพายมาแค่นี้เลยพี่ไม่ต้องไป
หลังจากที่ไปดูแมวมาแล้วนะคะ แล้วก็ มาร้านกาแฟนะคะ ชื่อ Happier นะคะ ซึ่ง ทางร้านก็จะมีชุดสวยๆนะคะ ให้เราได้ใส่ถ่ายรูปกันนะคะ โดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เพียงแค่เราต้องสั่งกาแฟแล้วก็พิซซ่านะคะหนึ่งชุดนะคะเราก็จะได้ใส่ชุดแบบไม่จำกัดเลยนะคะ จะเลือกใส่กี่ชุดก็ได้นะคะ
It's amazing how you can speak right to my heart.
ไม่พอนะคะเราก็ยังได้ฟังเพลงเพราะๆนักร้องก็หล่อ
Without saying a word,
ด้วยนะคะคุ้ม
you can right up the dark.
ยิ่งกว่าคุ้มซะอีกค่ะ
Try as I may, I could never explain. ไม่ไหว แค่อยากจะรู้จักก็เธอนั้นน่ารักสาแก่ใจ
ก็ใส่ชุดจนจุใจเลยนะคะ ใส่มา10ชุดเลยค่ะ วันนั้นก็คือได้ภาพเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะจบแล้วนะคะ เที่ยวลาดกระบัง